สวัสดีครับ วันนี้นะครับ พบกับ Product นะครับ MINI BOX นะครับ วันนี้นะครับ Handuro นะครับจะมานำเสนอวิธีการใช้งานนะครับ เกี่ยวกับ การเซตค่านะครับ และการตั้งค่าต่างๆของ Product MINI BOX รุ่นนี้ครับ โอเคครับ และ ผมจะทำการ แนะนำเบื้องต้นนะครับ สำหรับ กล่อง ตัวนี้นะครับ หรือ Product ตัวนี้นะครับ ชื่อว่า MINI BOX นะครับ สามารถ รับ แรงดันนะครับ ได้ สอง แหล่งจ่ายนะครับ ทั้ง จากโซลาร์เซลล์ ทั้งไฟฟ้านะครับ จากการไฟฟ้านะครับ และเอาไปจ่ายให้กับโหลดนะครับ ของปั๊มน้ำนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถนะครับควบคุมมอเตอร์ปั๊มน้ำนะครับ ได้ทั้ง สาม ชนิดเลยครับ ชนิดแรกนะครับ ปั๊มน้ำ ดี ซี Brushless นะครับ ดี ซี Brushless นะครับ ก็สามารถควบคุมได้ทั้ง ปั๊มน้ำ ดี ซี ของ Handuro นะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำ ดี ซี ของ โจได นะครับ หรือปั๊มน้ำ ดี ซี ของแบรนด์อื่นๆนะครับ ตัวนี้ก็สามารถควบคุมได้นะครับ ส่วนที่สองนะครับ สามารถควบคุมนะครับ ปั๊มน้ำ Single Phase นะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ได้ทุกยี่ห้อเลยนะครับ แต่แนะนำนะครับให้เป็น สาม สายเท่านั้นนะครับ หากปั๊มน้ำ Single Phase นะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เนี่ยเป็น สอง สายนะครับ ผมจะไม่แนะนำนะครับ หากเป็น สอง สายนะครับ แนะนำอยู่ที่ หนึ่ง แรงม้าเท่านั้นนะครับ ในการต่อใช้งานกับกล่องตัวนี้นะครับ หากเกิน หนึ่ง แรงม้านะครับ ให้ต่อเป็น สาม สายเท่านั้นนะครับ ส่วนปั๊ม Single Phase นะครับ ของลูกค้านะครับ ที่ไม่มีนะครับ ที่ไม่มีนะครับ ฟังดีๆนะครับ ที่ไม่มีนะครับ สาม สายนะครับ จะไม่สามารถนะครับ ต่อใช้งานกับกล่องตัวนี้ได้นะครับ ที่ไม่มี สาม สายยังไงนะครับ ก็คือ เป็นปั๊มชนิดที่ built-in มากับตัวมอเตอร์แล้วนะครับ แล้วก็ต่อ สอง สายแล้วเสียบปลั๊กใช้งานได้เลยนะครับ รุ่นนั้นจะใช้งานกับตัวกล่อง ตัวนี้ไม่ได้นะครับ ส่วนตัวที่ใช้งานกับกล่องรุ่นนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นตัวที่ต่อผ่านกล่องนะครับ ต่อผ่านกล่อง capacitor นะครับ แล้วออกมาเป็น สอง สายนะครับ ตัวนั้นนะครับสามารถต่อเข้ากับ กล่อง mini box ของเราได้นะครับ สำหรับ ตอนนี้นะครับ ผมต่อมาทั้งหมด สอง แหล่งจ่ายเลยนะครับ ทั้งโซลาร์เซลล์ และ ไฟฟ้านะครับ เรามาดูที่กล่องกันนะครับ ครับผม ตอนนี้นะครับ ผมจะทำการ on เอ ซี ก่อนนะครับ เพื่อทำการเซตค่านะครับ จะแนะนำ นะครับ ทีละขั้นตอนนะครับ กดเซตค้างนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมจะแนะนำ ทีละ ขั้นตอนนะครับ ของ การตั้งค่านะครับ สำหรับ ฟังก์ชัน พี อาร์ ศูนย์ศูนย์ ก่อนแล้วกันนะครับ ฟังก์ชัน พี อาร์ ศูนย์ศูนย์ นะครับ จะใช้คู่กับปั๊ม ดี ซี Brushless นะครับ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ก็คือ หนึ่ง แรงม้า ก็คือปั๊ม อ่า เอ ซี ดี ซี หรือว่าปั๊ม High Volt นะครับ ที่เป็น หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ต่อมานะครับ พี อาร์ นะครับ จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ใช้งานคู่กับปั๊มนะครับ มอเตอร์ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ที่เป็น brushless นะครับ ฟังก์ชันที่สองอ่ะขออภัยครับ ฟังก์ชันที่สามนะครับ จะเป็น พี อาร์ จุดศูนย์สอง นะครับ ตัวนี้นะครับ จะใช้งานคู่กับปั๊มนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ มอเตอร์ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์นะครับ ต่อมานะครับ ฟังก์ชันที่สี่นะครับ พี อาร์ จุดศูนย์สาม นะครับ พี อาร์ จุดศูนย์สาม นะครับ ใช้งานคู่กับปั๊มนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ที่เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์ ก็คือปั๊ม เอ ซี ดี ซี นะครับ หรือว่าปั๊ม High Volt นั่นเอง นะครับ มาที่ฟังก์ชันที่ห้านะครับ จะเป็น พี อาร์ นะครับ จุดศูนย์สี่ นะครับ พี อาร์ จุดศูนย์สี่ นะครับ ใช้คู่งาน พี อาร์ จุดศูนย์สี่ นะครับ ใช้คู่กับปั๊ม หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับ ปั๊ม High Volt หรือว่าปั๊ม เอ ซี ดี ซี นั่นเองนะครับ ที่มีแรงดันอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับ ถัดมานะครับ ฟังก์ชันที่หกนะครับ พี อาร์ จุดศูนย์ห้า นะครับ ใช้งานคู่กับปั๊ม สองพันสองร้อย วัตต์นะครับ สามร้อย โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊ม เอ ซี ดี ซี หรือว่า High Volt เหมือนกันนะครับ มาสู่ฟังก์ชันที่เจ็ดนะครับ พี อาร์ จุดศูนย์หก นะครับ พี อาร์ จุดศูนย์หก นะครับ ใช้คู่กับปั๊ม สองพันสองร้อย นะครับ สามร้อย โวลต์นะครับ แต่นะครับ จะต้องเป็น ปั๊มที่มีใบพัดสามใบพัดนะครับสำหรับฟังก์ชันที่หกนะครับ อขออภัยครับสำหรับฟังก์ชันที่เจ็ดนะครับ พี อาร์ ศูนย์หก นะครับ ต่อมานะครับฟังก์ชันที่แปดนะครับ สำหรับฟังก์ชันนี้นะครับ จะเป็นฟังก์ชันที่ใช้งาน นะครับคู่กับปั๊ม ของโจไดเลยนะครับก็คือเฉพาะของโจไดเลยนะครับ อันนี้เราใส่มาให้เพิ่มนะครับ ก็คือฟังก์ชัน พี อาร์ ศูนย์เจ็ด นะครับเผื่อลูกค้าใช้งานของ อ่า แบรนด์ แบรนด์อื่นนะครับไม่ใช่ของ handuro นะครับก็เราใส่เข้าไปอยู่ที่ พี อาร์ ศูนย์เจ็ด นะครับ และในส่วนถัดมานะครับ ฟังก์ชันที่เก้านะครับ พี อาร์ จุดศูนย์แปด นะครับ ปั๊ม Single Phase นะครับ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับตัวนี้นะครับเป็น เอ ซี นะครับ ที่เป็นสามสายนะครับต่อเข้ากล่อง cab ออกจากกล่อง cab เหลือสองสายนะครับ แล้วมาเข้าปั๊มนะครับอ่าขออภัยนะครับแล้วมาเข้ากล่องตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น พี อาร์ ศูนย์แปด ฟังก์ชันที่เก้านะครับ และฟังก์ชันสุดท้ายนะครับ พี อาร์ ศูนย์จุดเก้า นะครับฟังก์ชันที่สิบนะครับตัวนี้นะครับ ใช้งานคู่กับปั๊มสามเฟสนะครับเป็น เอ ซี สองร้อยยี่สิบ นะครับ ฟังไม่ผิดครับสามเฟสสองร้อยยี่สิบนะครับสำหรับกล่องตัวนี้นะครับ สามารถใช้งานกับ ปั๊มสามเฟสได้นะครับ ครับผม หลังจากที่ผมนะครับ แนะนำไปทั้งหมดสิบฟังก์ชันนะครับตั้งแต่ พี อาร์ ศูนย์ศูนย์ นะครับจนถึง พี อาร์ ศูนย์เก้า นะครับเดี๋ยวเราจะไปกันต่อเลยนะครับสำหรับ ฟังก์ชันเส้นละเอียดนะครับฟังก์ชันภายในนะครับ เราจะกด เซตค้างเข้ามานะครับแล้วก็เจอหน้า พี อาร์ ต่างๆนะครับแล้วเรากดเซตค้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับจะเข้ามาสู่หน้า พี ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์ นะครับ แต่ตอนนี้นะครับ หน้า พี ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวตั้งค่าแต่ละ ฟังก์ชันนะครับจะแตกต่างกันนะครับตั้งแต่ พี ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ขออภัยครับตั้งแต่ พี อาร์ จุดศูนย์ศูนย์ จนถึง พี อาร์ ศูนย์เก้า นะครับ ฟังก์ชันแรกนะครับจะต่างกันนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับผมเลือกเป็นฟังก์ชัน พี อาร์ ศูนย์เก้า นะครับแล้วกดเซต เข้ามาด้านในนะครับ ค่าโรงงานนะครับเขาจะตั้งเป็น พี ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ พี ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับคืออะไรนะครับก็คือ การเปิดใช้งานนะครับ ระบบ นะครับป้องกันการต่อขั้วมอเตอร์ผิดนะครับหรือไม่ครบเฟสนะครับก็ให้เปิดเป็นหนึ่ง ถ้าไม่อยาก เปิดการป้องกันนะครับก็เซตเป็นศูนย์นะครับก็คือปิด หมายความว่าเรา เซต หาขั้ว นะครับถูกต้องแล้วก็ตาม ตาม mark นะครับ ด้านในเนี่ยถูกถูกต้องก็คือเราเซตเป็นศูนย์ก็ได้ ไม่ต้องให้เขาหาอัตโนมัติก็ได้นะครับ ก็คือให้เซตเป็นศูนย์ได้นะครับ โอเค ต่อมานะครับ ฟังก์ชัน พี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ พี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ค่าโรงงานก็จะตั้งมาให้นะครับเป็นหนึ่งนะครับ หากตั้งมาเป็นหนึ่งนะครับก็คือ จะเป็นการกำหนดนะครับเอาพุตตามความจำนะครับที่เก็บไว้นะครับ ก็ ความจำที่เก็บไว้ก็คือ เราเซตอะไรนะครับ ทางโรงงานเซตไปนะครับก็ หรือนะครับหรือนะครับเราต่อปั๊มอะไรนะครับมันก็จะจำแบบนั้นนะครับก็ประมาณนี้ ส่วน เราเซตเป็นศูนย์ นะครับ ก็คือกำหนดนะครับหรือ fix นะครับ ตัว output เนี่ยครับให้ตรงนะครับแบบนี้ ให้ตรง ยู วี ดับเบิลยู นะครับก็คือมันจะไปสอดคล้องกับ พี ศูนย์ ศูนย์ จุด ศูนย์ นะครับ โอเค อันนี้ผม เซตเป็นหนึ่งนะครับ ให้กำหนด output ตามความจำนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ พี ศูนย์ สองจุดศูนย์ นะครับ พี ศูนย์ สองจุดศูนย์ นะครับก็คือ หากเซตเป็นศูนย์นะครับก็คือ run สามสายนะครับ หากเซตเป็นหนึ่งนะครับก็คือ run สองสายนะครับนี่ สามารถเซตได้นะครับ ตรงนี้ เป็นศูนย์ สามสายเป็นหนึ่ง สองสายนะครับ อันนี้ใช้สามสายนะครับก็เซตเป็นศูนย์เนาะ ต่อมานะครับเป็น ฟังก์ชันนะครับ พี ศูนย์ นะครับสามนะครับ พี ศูนย์ สาม นะครับ ในส่วนนี้นะครับก็ เขา มีทั้งหมด สาม ฟังก์ชันนะครับ จะมีตั้งแต่ศูนย์ หนึ่ง และสองนะครับ ผมจะอธิบายตั้งแต่ละฟังก์ชันแล้วกันนะครับ หากเซต พี ศูนย์ นะครับ พี ศูนย์ สาม นะครับจุดศูนย์นะครับ จะเป็นการกำหนดนะครับ ก็คือเป็น ปั๊มนะครับหรือมอเตอร์นะครับก็คือ เป็นรุ่นนั้นๆก็คือหากเซตเป็นศูนย์ก็คือ single phase นะครับ หาก เซตเป็นหนึ่งนะครับก็คือสามเฟสนะครับ เซตเป็นสองนะครับก็คือ ดี ซี Brushless นะครับ ตรงนี้นะครับ ทางโปรแกรมนะครับ ตั้งแต่แรกนะครับหากเราเลือก พี อาร์ นะครับ พี อาร์ อะไรก็แล้วแต่นะครับตั้งแต่ พี อาร์ ศูนย์ศูนย์ จนถึง พี อาร์ ศูนย์เก้า นะครับ ตรงนี้นะครับ โปรแกรมนะครับเขาจะเลือกให้แล้วนะครับ อย่างตัวนี้ครับผมกด พี อาร์ ศูนย์เก้า นะครับ ตัว พี ศูนย์สาม นะครับเขาก็จะเลือกเป็นหนึ่งให้ก็คือสามเฟสให้นะครับ โอเคเนาะ ต่อมานะครับ พี ศูนย์สี่ นะครับ พี ศูนย์สี่ นะครับค่าโรงงานนะครับจะถูกตั้งมาเป็นศูนย์นะครับ พี ศูนย์สี่ นะครับก็คือ อนุญาตนะครับ ให้รับสัญญาณควบคุมจากพอร์ตสื่อสารหรือไม่นะครับ ตรงนี้นะครับหากมี การ ซื้อบอร์ด ไอ โอ ที มานะครับแล้วก็นำมาติดตั้งที่บอร์ดนะครับ ก็ต้อง มาตั้งค่าตรงนี้ด้วยนะครับก็คือจากศูนย์นะครับให้เป็นหนึ่งนะครับเพื่ออนุญาตให้ต่อพอร์ตสื่อสารนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อ อี พี หน้าครับ
Handuro Thailand ปั๊มน้ำอันดับหนึ่งขวัญใจคนไทย